สวัสดีครับผมวันนี้ Nomad Trader กลับมาอีกครั้งนะครับในวันเสาร์นะครับที่ 14 นะครับตุลาคม 2566 นะครับวันนี้เป็นตลาด OTC นะครับเดี๋ยวเราลองมา หานะครับจังหวะการเข้าแล้วก็แบ่งปันวิธีการเข้า Order กันดูนะครับ วันนี้ Nomad Trader ก็ยังคงใช้เทคนิคนะครับ Bollinger Band ขอบบนขอบล่างนะครับ SMA 7 กับ 5 แล้วก็จังหวะการที่เข้า Order ยิงจะใช้ตัว Rejection นะครับผมโอเคมาดูกันเลยนะครับ มาดูกันว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับ มีคู่ไหนน่าสนใจบ้าง คู่นี้ก็น่าสนใจนะ เดี๋ยวเราหาจังหวะเข้าดีๆกันนะครับ กดขึ้นที่ขอบล่างนะครับกดลงที่ขอบบนนะครับผม เราดูเทรนด์เป็นหลักนะครับ น้อยน่าสนใจนะขึ้นแรงมากอันนี้ ถ้าลงมาถึงสีฟ้านี่ก็น่ากดนะ ตรงนี้นะ กดขึ้นนะ ถ้าเขาลงนะ ถ้าเขาลงมานะครับ ลงมาถึงแนวนี้ก็น่ากดนะผมว่า แนวนี้นะ ลงมาถึง มาลุ้นกันนะครับ <coughs> ได้นะครับผมไม้นี้ออเดอร์นี้สวยนะครับ โอเคนะครับคือเทรนเนี่ยเทรนหลักเขาเป็นเทรนขาขึ้นเห็นไหมนี่ เทรนขาขึ้นตึ้ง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 ขึ้นไปเลยนะเพราะฉะนั้นผมต้องเน้นไปที่กดขึ้นนะครับ แล้ว pattern ของเขาเนี่ยรูปแบบของเขาเห็นไหมครับ แตะที่ขอบกลางแล้วเด้งแตะที่ขอบกลางแล้วเด้งแตะที่ขอบกลางแล้วเด้งนะเพราะฉะนั้น จังหวะนี้เนี่ยมันมีแท่งอยู่แท่งหนึ่งนะครับมันขึ้นไปตรงนี้เห็นไหม นะครับมันขึ้นไปถึงตรงนี้ละนะครับ แล้วก็ขึ้นไปถึงตรงนี้อีกนะทะลุไปแล้วนะครับผมก็เลยคิดว่าโอเคถ้าลงมาถึง แนวตรงนี้เนี่ยนะครับแนวเส้นตรงนี้ผมจะกดขึ้นนะครับเพราะคิดว่าเขาจะเด้งขึ้นนะ ปรากฏเขาลงมาถึงตรงนี้เลยนะถึงเส้นตรงนี้ก็คือแนวตรงนี้อีกแนวนึงนะครับ ผมก็เลยกดก็เลยเข้าไปแล้วก็เด้งขึ้นนะครับ ก็ชนะไปวินไว้นะครับไม้นี้นะครับผมเอาละมาละหนึ่งไม้นะครับ <coughs> เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นการชิงจังหวะนะฮะหาจังหวะนะครับผมพวกนี้ลงต่อเลยนะเนี่ยนะ โอเคปล่อยเขานะครับ <laughs> ไม่มีจังหวะเลยนะครับ ผมว่าออเดอร์นี้อาจจะต้องพักไว้ก่อน อ๋อผมขอดูคู่อื่นมีคู่อื่นไหม อือฮึ เทรนขาลง อันนี้ผมมาหาจนว่ากดลงได้ อันนี้น่าสนใจ รอนะ ผมว่าแท่งนี้มีโอกาส เดี๋ยวรอเขา cross ตรงเส้นสีฟ้า cross เส้นสีม่วงเราก็ลุยกันนะครับ พอเทรนมันไหลลงนะ กดลงก็จะมีโอกาสวินเยอะกว่านะครับ แท่งนี้เขามองมาเต็มๆเลยนะ ถ้าขึ้นไปแตะแนวอีกทีหรือตรงนี้ผมว่าผมน่าจะกด ถ้าเขาขึ้นไปแตะแนวหรือขอบบนนี้อีกทีผมว่าผมน่าจะกด อีกที อีกทีอ๋อโอ้ ได้ไหมได้นะ โอเค จบ2ไม้นะครับโห รอนานนะกว่าจะได้ไม้นี้นะ <coughs> โหมาเปิดไม้นี้แล้วเจอพอดีนะครับอ่ะทำไมถึงไม้นี้ถึงน่าสนใจอันดับแรกเลยนะครับ เทรนด์โดยรวมมันเป็นเทรนด์ขาลงทั้งหมดเลยเห็นไหมปึ้ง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 เห็นไหมครับ แล้วตอนผมเข้ามาเนี่ย เขาอยู่ประมาณนี้เนี่ย เขาอยู่ประมาณนี้ ผมก็เลยบอกโอเคเยี่ยมเลยเพราะว่าผมจะเทรดที่ถ้าแนวใหญ่เป็นแนวเทรนขาลงผมก็จะกดลงที่ Bollinger Band โซน Bollinger Band ขอบบนโอเคไหมครับ คราวนี้ พอเขาไปถึงแตะ Bollinger Band แล้วเขาม้วนลงด้วยแท่งนี้เห็นไหมแท่งนี้ม้วนลง แล้วลงแรงด้วย ลงแรงปึ้งนะครับ เปิดตรงนี้ลงมาถึงตรงนี้นะแล้วก็เด้งกลับเข้ามานิดๆหน่อย ผมก็เลยบอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้น ผมมีแนวเก่าแนวซ้อนอยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่มีแนวซ้อนอยู่ตรงนี้ ก็คือ ถ้าขึ้นมาโดนแนวตรงนี้ผมก็จะกดเขาขึ้นมาโดนจึ๊ก แล้วผมกดช้าไปนิดเดียวก็เลยได้ตรงนี้เขาก็เลยลงต่อ นะ ลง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  อย่างนี้ก็เป็นฉวยจังหวะนะครับ เงื่อนไขอาจจะมายังไม่ complete สักเท่าไหร่เพราะจริงๆผมต้องรอให้ cross สีฟ้ากับเส้นสีม่วงก่อนนะครับแต่เผอิญด้วยจังหวะเทรนขาใหญ่นะครับกับ จังหวะแท่งนี้ค่อนข้างลงมาแรงก็เลยชิงจังหวะเข้าไปก่อนนะครับผม นะครับวันนี้ก็2ออเดอร์ติดนะครับผมก็บินกันไปนะครับ ก็วันนี้ หาก วิดีโอนี้นะครับมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับฝากแชร์ด้วยนะครับผมนะครับวันนี้ Nomad Trader ก็เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ